สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคม ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆขอบคุณจริงๆส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านเฉพาะดาวจรเท่านั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณนะว่าสอดรับกับดาวจรในขณะนี้หรือเปล่าถ้าดาวเดิมของคุณดีดาวจรมาดีคุณก็ดีแต่ว่าถ้าพื้นดวงเดิมไม่ดีดาวจรมาดีคุณก็อาจจะดีน้อยหรือรู้สึกว่ามันไม่ดีสักเท่าไหร่เนาะมาดูดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่กรกฎอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ชาวกรกฎคุณก็ยังคงมีเสาจรเล็งลัคน์อยู่และยังอยู่กับคุณอีกนาน วันที่ 3 ธันวาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะ และเจ้าเรือนพันธุจรเล็งลัคน์ร่วมกับเสาเจ้าเรือน ดาวเสาร์ที่เล็งลัคน์คุณอยู่ตามหลักโหราศาสตร์ก็ถือว่าดวงแตกมีศุกร์มาเพิ่มอีกดวงหนึ่งศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์อันนี้เรียกว่าดวงช้ำแต่ว่าจะเป็นเฉพาะคนที่เกิดวันศุกร์นะสำหรับศุกร์เล็งนะแต่ถ้าเสาเล็งเนี่ยโดนทุกคนโดนทุกวันแต่ของกรกฎเนี่ยแม้เสาเล็งลัคน์จะเป็นดวงแตกแต่บังเอิญเสาคุณเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นในเรื่องคู่ครองหุ้นส่วน ก็ยังดีอยู่นะมีโอกาสได้เจอคู่แท้นะตามตำราว่าไว้แบบนั้นศุกร์จรร่วมเสาคู่ศัตรูทำให้คุณอึดอัดหรือมีความรู้สึกเบื่อหน่ายมีราหูเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนศุกร์ด้วยนะก็จะแฝงศุกร์มาถึงเล็งลัคน์คุณเหมือนมรณะเล็งลัคน์เลยเบื่อหนักเข้าไปอีกจากที่เดิมเบื่อเบื่ออยู่แล้วนะพอมีมรณะแฝงศุกร์เล็งลัคน์มาคุณก็เบื่อหนักเข้าไปอีกหรือคุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ย้ายงานเปลี่ยนงานหรืออาจจะอยากไปใช้ชีวิตในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้กรกฎต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนิดนึงนะในระยะนี้คุณมีพฤหัสเจ้าเรือนอริไปจรอยู่ในภพมรณะนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยทั้งของตัวคุณแล้วก็ในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะดูแลท่านแล้วก็ดูแลตัวเองนิดนึงถ้าว่างมีเวลาหาโอกาสปฏิบัติธรรมบ้างพฤหัสในภพมรณะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมมากนะไม่จำเป็นต้องไปวัดนะปฏิบัติธรรมอยู่กับบ้านก็ได้อยู่กับลมหายใจได้เหมือนกัน ในเรื่องของการงานดาวอังคารเจ้าเรือนการงานของคุณจรเป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะตั้งแต่วันที่ 4 ธันวานะเพราะฉะนั้นเรื่องงานของชาวกรกฎจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากๆคุณจะมีโชคในเรื่องของการงานการงานมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรือง มีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่มีบทบาทมีความสำคัญในองค์กรมากขึ้นรวมถึงคุณจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงานมีความคิดพัฒนาต่อยอดและอาจจะได้เริ่มงานอะไรใหม่ๆเป็นช่วงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณหวัง อังคารเล็งกับราหูคู่ธาตุของตัวเองคุณก็จะมีโอกาสดีเรื่องการงานเข้ามานะมีช่องทางที่จะได้ทำงานมากขึ้นซึ่งส่งผลให้มีรายได้มากตามด้วยอังคารเจ้าเรือนการงานที่จรร่วมกับอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินของคุณอยู่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูทำให้กว่าจะได้เงินต้องออกแรงมากหน่อยนะต้องเหนื่อยต้องลุยต้องแก้ปัญหาสารพัดทั้งตัวเนื้องานเองทั้งในส่วนของลูกน้องบริวารที่จะสร้างปัญหาหรือว่าทำงานไม่ได้ดั่งใจคุณแต่ว่าความสำเร็จมีอยู่นะหาเงินหาทองได้เพียงแต่เหนื่อยนิดนึงคุณที่กำลังหางานมีโอกาสที่จะได้งานที่ถูกใจงานที่ใช่งานที่คุณชอบ ในส่วนของการเงิน ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินจรร่วมอังคารเจ้าเรือนปุตตะและอังคารเจ้าเรือนกัมมะเพราะฉะนั้นเดือนนี้แน่ๆแล้วงานของชาวกรกฎมาจากงาน นอกจากนั้นคุณก็ยังจะมีโชคในเรื่องการเงินเข้ามาด้วยนะนอกจากจะมีโชคในเรื่องงานแล้วมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยคุณจะมีรายได้เข้ามาได้หลายทางนะทั้งงานหลักของคุณแล้วก็งานรองมีรายได้ใหม่ๆมีโอกาสได้จับเงินก้อนนะเพราะว่าเจ้าเรือนลาภะ จร อยู่ในภพปัตตนินะ รายได้เดือนนี้ไม่ใช่ปัญหาของคุณการเงินคล่องมือ แต่ว่าในเรื่องของรายจ่ายก็จะมีเข้ามาอิทธิพลจากอาทิตย์ที่จรร่วมอังคารคู่ศัตรูนี่แหละจ่ายเพราะบุตรหลานบริวารลูกน้องดาวราหูเจ้าเรือนมรณะที่จรอยู่ในภพลาภะทำให้คุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงได้ลาภที่ไม่คิดว่าจะได้ได้ลาภจากของเก่าหรือว่าได้มรดก วันที่ 16 ธันวาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินจรเข้าภพอริร่วมกับพุธ เจ้าเรือนสหัชชะอันนี้เสียเงินในเรื่องของสุขภาพเรื่องของความเจ็บป่วยนะมีรายจ่ายแบบไร้สาระเข้ามาเพราะไปจรร่วมพุธวินาศแต่อาทิตย์กับพุธเนี่ยเป็นดาวคู่ที่เสริมสติปัญญานะ เสริมส่งในเรื่องของความฉลาดในเรื่องของไหวพริบเนี่ยอย่าไปใช้ในทางที่ไม่ดีแล้วกันนะคุณใช้ความฉลาดใช้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งของคุณเนี่ยมาสร้างประโยชน์มาสร้างเงินอันนี้จะดีกว่าแต่ว่าส่วนที่ต้องระวังคือระวังขัดใจกับเพื่อนเพราะเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์นี่แหละแต่ว่าในด้านดีคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากทางไกลได้เงินจากต่างประเทศ วันที่ 25 ธันวาเกตจรเข้าภพลาภะ เกตเขาจะเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ใช่ เป็นดาวยุ่งยุ่งดาววุ่นวายก็ใช่ เพราะฉะนั้น ในด้านดีคุณมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษจากต่างประเทศนะ ได้เครื่องรางของขลังได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบูชา หรือแม้กระทั่งคุณที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดอยู่ หนทางชักจะตีบตันแล้วลองตั้งจิตดีๆ ตั้งจิตนิ่งๆ อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ บางทีถ้าบุญคุณมีท่านก็อาจจะดลบันดาลโชคลาภให้ ในส่วนที่ ไม่ดีก็คือมันจะมีความวุ่นวายในการหาลาภผลรายได้รวมถึงในเรื่องของเพื่อนฝูงด้วย อันนี้ระวังนิดนึง วันที่ 26 ธันวา ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพปัตตนิ เพื่อนที่เป็นเพศตรงข้ามจะให้การสนับสนุนนะ เพราะว่า พุธกับเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่สมพลกัน เพราะฉะนั้นเข้ามาเขาก็จะช่วย ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณ เพื่อนต่างเพศ เพื่อนเพศตรงข้ามกับคุณจะช่วยเหลือสนับสนุนแนะช่องทางในการหารายได้ และอาจจะเป็นแม่สื่อให้คุณได้พบเจอคนรักคู่ครองด้วย หรือคุณพัฒนาความสัมพันธ์จากคนที่เคยเป็นเพื่อนกันนั่นแหละนะ เรียนรู้ศึกษากันไปพัฒนาขึ้นมาเป็นแฟนกัน คบกันไปได้นะ ถ้าเจอ คู่ช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะได้คู่แท้อย่างที่บอกนะ เพราะเสาเจ้าเรือนปัตตนิจรเป็นเกษตรอยู่ แล้ว พุธกับศุกร์เองเขาก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะ มันในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนา มีโอกาสที่จะราบรื่นไปได้นะ คุณที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสที่จะมีเจ้าตัวน้อยๆ แล้วก็ช่วยกันสร้างฐานะสร้างครอบครัวให้มั่นคง อาจจะมีเรื่องขุ่นใจกันบ้างแหละ เพราะว่ามีศุกร์มาจรร่วมอยู่ แต่ ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็คุณ มุ่งมั่นพัฒนาในเรื่องของการสร้างตัวสร้างฐานะซะมากกว่านะ ไปมองในจุดดี ไปมองในภาพรวมภาพใหญ่ดีกว่าที่จะมาขัดอกขัดใจหรือทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนาะ นี่คือภาพรวมของชาวกรกฎในเดือนนี้ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า